ถึงนามหลวงพ่อขอมอนิโชแห่งวัดไผ่โรงวัวหรือว่าวัดโพธาราม ชื่อพระอารามตามธรรมเนียบสงฆ์ซึ่งตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลบางตาเถร อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี เชื่อว่าชาวไทยทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักมีพ่อค้าท่านหนึ่งเพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัดได้มาเปิดร้านค้าขายของชำในตัวจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านมีโอกาสได้สัมผัสกับความศักดิ์สิทธิ์ในพระพุทธรูปที่วัดไผ่โรงวัว ท่านกรุณาเล่าให้ฟังว่าสมัยที่มาเปิดร้านใหม่ๆการค้าการขายไม่มีความคล่องตัวเลยมีแต่จะทรุดลงทรุดลงทุกวัน ทั้งๆที่ร้านก็ตั้งอยู่ในที่ชุมชนมีผู้คนอาศัยอยู่อย่างแน่นหนาซ้ำยังเป็นทางผ่านของผู้ที่สัญจรไปมาด้วยแต่กลับไม่มีคนเข้าร้านมาซื้อของในร้านเลย ทั้งๆที่สินค้าที่ขายอยู่ก็มีคุณภาพดีมีหลายประเภทไม่ด้อยกว่าร้านอื่นๆก็ทำให้เขาเกิดมีความกลุ้มอกกลุ้มใจเป็นอย่างมาก เป็นธรรมดาของคนเราเวลากลุ้มใจมากๆก็มักจะหันหน้าเข้าหาพระหาเจ้าหวังให้ท่านเป็นที่พึ่งพิง เจ้าของร้านค้าคนนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อเกิดความกลุ้มใจมองหาที่พึ่งอย่างอื่นก็ไม่มี ก็หันหน้ามาพึ่งวัดด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรมจากพระสงฆ์องค์เจ้าดับความกลุ้มที่สุมแน่นอยู่ในอกไปวันๆจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้มากราบนมัสการหลวงพ่อขอมที่วัดไผ่โรงวัว ก็ได้รับคำแนะนำอุบายในการคลายกลุ้มว่าให้พยายามมุ่งมั่นอยู่ในบุญกุศล มีการให้ทานรักษาศีลและเจริญสติมีการระลึกรู้อยู่กับการสร้างคุณงามความดีอยู่ด้วยทางเป็นกุศลผลบุญอันเนี้ย จะหนุนนำให้มีความเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นจะไม่ต้องมาทุกข์กายทุกข์ใจอีก ก่อนที่เขาจะลากลับท่านก็แนะนำอีกว่าให้ไปกราบขอพรจากสมเด็จพระพุทธโคดมและพระกกุสันโธเสียก่อน ท่านว่าพระบารมีแห่งพระพุทธรูปทั้งสององค์นี้จะบันดาลให้เขาประสบความโชคดีมีสุขได้ เมื่อได้รับคำแนะนำอย่างนั้นก่อนจะกลับ จากวัดเขาก็มุ่งหน้าไปยังที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปทั้งสององค์ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางวัด เมื่อไปถึงก็ไม่ชักช้าจุดธูปเทียนบูชาสำรวมใจสู่ความสงบอธิษฐานขอพรจากองค์ท่าน หลังจากที่เขากลับจากวัดไผ่โรงวัวในวันนั้นแล้วเขารู้สึกสบายอกสบายใจขึ้นไปนั้นมาก ไม่กลุ้มใจเหมือนแต่ก่อนซึ่งนับเป็นสิ่งที่แปลกที่เขาไม่เคยได้พบมาก่อนเลย และตั้งแต่วันนั้นมาเขาก็เริ่มทำบุญหมั่นสร้างกุศลตามคำแนะนำของหลวงพ่อขอมอย่างจริงจัง มีการทำบุญใส่บาตรถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ทุกเช้า พยายามที่จะไม่ทำให้ผิดศีลผิดธรรมตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าอย่างเคร่งครัด ปรากฏว่าหลังจากที่ได้ปฏิบัติตนในลักษณะที่ว่านั้นได้ไม่นานร้านค้าที่เขาดำเนินกิจการอยู่ ซึ่งมีทีท่าว่าจะไปไม่ไหวเพราะไม่ค่อยจะมีคนอุดหนุน ก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงมีผู้คนเข้าร้านสั่งซื้อสินค้าภายในร้านมากขึ้น จนบัดนี้ร้านของเขามีลูกค้ามาอุดหนุนมากมายชนิดที่เรียกว่า ค้าขายคล่องตัวกว่าร้านค้าที่ตั้งอยู่ก่อนนั้นซะอีก อีกรายหนึ่งเป็นสตรีอายุในวัยห้าสิบเศษเป็นหญิงม่ายอยู่กับลูกชายหญิงสี่คน แต่ละคนก็อยู่ในวัยเรียนทั้งนั้นบ้านช่องของเธอก็อยู่ในเขตตำบลบางตาเถร ไม่ไกลจากวัดไผ่โรงวัวของหลวงพ่อขอมเท่าไหร่นัก หญิงท่านนั้นท่านเล่าให้ฟังบอกว่าแต่ก่อนนี้ป้าไม่เคยเชื่อหรือว่าศรัทธาในพระพุทธรูปที่วัดนี้เลย ป้ามีความคิดตามประสาของป้าว่าท่านก็เป็นเพียงแค่โลหะเป็นเหล็กเป็นอิฐเป็นปูนที่เขาเอามาก่อเป็นรูปเป็นร่าง เป็นองค์พระขึ้นมาแล้วจะมีความศักดิ์สิทธิ์อะไร ป้าเห็นคนเขามาพากันมาจุดธูปเทียนกราบไหว้บูชามากันเป็นคันรถคันรถเลยนะ ก็ให้นึกอยู่ในใจว่าแหมคนพวกนี้มันโง่จริงๆอย่างอื่นมีก็ไม่ไปบูชามากราบไหว้บูชาอิฐหินปูน ป้าไม่ศรัทธาแล้วป้ายังนึกตำหนิติโทษผู้อื่นเขาอีกด้วย ที่ป้ามีความคิดอย่างนั้นก็เพราะตอนนั้นป้ายังไม่รู้ว่าหลักธรรมของพระพุทธเจ้าน่ะดีจริง พุทธศาสนามีของดีคือยังไม่มีการยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ยังไม่รู้จักพระจากเจ้าว่าท่านมีคุณวิเศษอย่างไร แต่ว่าตอนนั้นป้านับถืออะไรศาสนาไหนก็ช่างมันเถอะ